ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมแป้งช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเกี่ยวกับน้ำยาหล่อเย็นนั่นเองนะฮะน้ำยาหล่อเย็นหรือ coolant นะฮะและที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 ยี่ห้อ แล้วก็จะมีตัวนี้ซ้ำนะของ motul นะฮะซึ่งตัวน้ำยาหล่อเย็นเองเนี่ยจะถูกใช้ในรถจักรยานยนต์ที่มีหม้อน้ำนะฮะรวมถึงรถยนต์ด้วยนะครับแต่ที่เราเอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยจะเป็นยี่ห้อที่หาซื้อได้ตามร้านที่จำหน่ายน้ำมันเครื่องเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์นะฮะก็จะมีทั้ง Honda Amsoil Motul นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาหาจุดเดือดของแต่ละยี่ห้อนะครับว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขามีจุดเดือดที่เท่าไหร่นะฮะซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นน้ำเปล่าทั่วๆไปเนี่ยจุดเดือดจะอยู่ที่ 100 องศาเซลเซียสนะฮะแต่ถ้าน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยจะมีการเติมแต่งสารเคมีเข้ามาเพื่อให้จุดเดือดมันสูงขึ้นนะฮะเพราะว่าเขาต้องทำการระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะฮะเพราะฉะนั้นจุดเดือดต้องเกิน100ขึ้นไปนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวหม้อน้ำมันจะเดือดนะฮะก่อนที่จะไปต้มให้ดูกันนะฮะเราก็จะมาดูกันก่อนนะฮะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขาเป็นยังไงนะฮะเริ่มจากตัว Honda ก่อนแล้วกันครับตัวนี้เป็นของ Honda นะฮะหาซื้อได้ตามศูนย์ทั่วๆไปเลยนะครับ Honda Premix Coolant ประมาณนี้เลยนะครับความจุอยู่ที่ 1 ลิตรนะฮะเป็นชนิดที่ไม่ต้องผสมน้ำนะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้มีวิธีการแนะนำนะฮะว่าใช้ยังไงนะครับน้ำยา coolant นะฮะจะมีอายุการใช้งานประมาณ 2 ปีนะฮะถ้ารถใหม่ๆนะอายุเกิน 2 ปีคุณก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำสักรอบหนึ่งนะฮะเปลี่ยนทุกๆ 2 ปีนะครับผมต่อมายี่ห้อที่2นะฮะ อันนี้เป็นยี่ห้อ Amsoil นะครับผม Amsoil เนี่ยก็จะเขียนอยู่ว่า Anti Freeze and Coolant นะฮะตัวนี้ทนการเป็นน้ำแข็งที่อุณหภูมิต่ำด้วยนะฮะเพราะว่าเขาใช้ในเมืองหนาวด้วยนะครับของ Amsoil เนี่ย packaging ก็จะคล้ายๆน้ำมันเครื่องเขานะครับน้ำยาหล่อเย็นของ Amsoil มาจากแคนาดานะครับผมลักษณะก็ประมาณนี้นะฮะด้านหน้าก็จะเขียนอยู่นะฮะว่า do not add water เป็นแบบไม่ต้องผสมน้ำนั่นเองนะครับผสมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะสามารถเทใช้งานได้เลยนะครับและยี่ห้อต่อมานะฮะเป็นยี่ห้อ Motul กันบ้างนะครับ Motul ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะขวดจะคล้ายๆน้ำมันเครื่องเขานั่นเองนะครับที่ขวดจะเขียนว่า Motocool Expert นะฮะอันนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำแบบผสมเสร็จเช่นเดียวกันนะฮะสามารถเทใช้งานได้ทันทีนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการเขียนขู่มาว่าเขาสามารถทนจุดเยือกแข็งได้ที่-37 องศานะฮะแล้วก็สามารถทนเดือดได้ถึง 135 องศาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราต้องดูกันนะฮะว่ามันจะเดือดได้ตามที่เขาโมไว้หรือเปล่านะครับส่วนของ Motul เนี่ยจะผลิตที่ฝรั่งเศสนะฮะจะมีเขียนว่า Made in France เล็กๆแถวๆนี้นะฮะเคมีส่วนใหญ่ของ Motul จะผลิตที่ฝรั่งเศสนะฮะต่อมานะครับอันสุดท้ายฮะอันนี้ก็ Motul เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้จะเรียกว่า Mocool นะฮะเป็นแบบต้องผสมน้ำนะฮะอันนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับลักษณะหน้าตาก็ประมาณนี้ความจุอยู่ที่ 500 ml นะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ที่พูดมาเนี่ยตัวนี้ความจุ 1 ลิตรตัวนี้ความจุเป็นควอตคล้ายๆหน่วยของอเมริกาไม่ถึงลิตรนะฮะประมาณ 900 กว่าซีซีนะครับตัวนี้ก็ 1 ลิตรนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 500 ml นะฮะแต่ว่าอัตราส่วนผสมเขาโหดร้ายมากครับข้างหลังก็จะเขียนอยู่นะฮะว่าอัตราส่วนผสมเขาต้องผสมเท่าไหร่นะครับก็คือ 1 ต่อ 20 นะฮะซึ่งยี่ห้ออื่นที่ผมเคยเจอตามท้องตลาดเนี่ยจะเป็น1 ต่อ 3 บ้าง1 ต่อ 5 บ้างแต่ของ Mocool เนี่ยเขาบอกว่า1 ต่อ 20 เลยทีเดียวนะฮะก็แนะนำว่าให้ผสมตามอัตราส่วนที่เขากำหนดแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเข้มข้นเกินไปบางทีหม้อน้ำทะลุได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด4ขวดนะฮะ3ยี่ห้อและก่อนที่จะไปต้มให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวเราอธิบายนิดนึงก่อนอุณหภูมิที่เราจะได้จากการทดลองครั้งนี้นะครับมันจะเป็นอุณหภูมิที่เป็นการเดือดจากระบบเปิดนะฮะระบบเปิดถามว่าทำไมเป็นระบบเปิดเพราะว่าในหม้อน้ำเนี่ยเขาจะมีฝาหม้อน้ำที่เป็นฝาแรงดันเนี่ยทำให้อุณหภูมิในจุดเดือดของเขาเนี่ยในระบบของเขามันจะต้องสูงขึ้นกว่าปกตินะฮะซึ่งตรงนี้มีคนทดลองมาแล้วช่องสยามกูรูคุณลองไปดูแล้วกันเกี่ยวกับระบบความดันของหม้อน้ำนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะต้มในระบบเปิดให้ดูก็คือต้มในหม้อปกติทั่วไปเนี่ยมาดูกันว่าจุดเดือดของแต่ละยี่ห้อที่ใช้ในรถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่เนี่ยที่มีจุดเดือดที่เท่าไหร่กันครับ มายี่ห้อแรกนะฮะอันนี้เป็นของ Honda นะครับตัว Honda เนี่ยน้ำยาเขาจะสีเขียวๆนะฮะเทไปก่อนไม่ต้องเทเยอะมากเดี๋ยวเดือดช้าเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะของ Honda ให้ดูกันว่า Honda จริงๆนะตอนนี้เราก็ทำการทำให้มันเดือดซะมาดูกันว่าอุณหภูมิจุดเดือดของมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะน้ำยาของ Honda ก็จะสีเขียวๆเหมือนในหม้อนี้นะฮะ เขียวเข้มๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้อุณหภูมิมันเท่าไหร่ปึ๊บเข้าให้ ตอนนี้ยังไม่เดือดนะฮะอุณหภูมิยังค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ อยู่ที่20กว่านะฮะเราถ่ายทำในห้องแอร์นะฮะแต่อยู่หน้าเตาเนี่ยบอกเลยว่ามันเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ถ้าดูในกล้องไม่รู้เห็นป่ะนะควันเริ่มมาแล้วอุณหภูมิก็จะ40เองควันมาแล้วนะครับ ตอนนี้มีแต่ควันนะฮะอุณหภูมิอยู่ที่70แล้วนะครับยังไม่เดือดยังไม่เดือดจริงๆถ้าเป็นน้ำยาหล่อเย็นที่ดีเนี่ยถึงจะเป็นระบบเปิดก็ตามนะฮะมันควรจะเดือดที่เกิน100องศาขึ้นไปนะครับ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออื่นๆเนี่ยที่เขามีขายกันสำหรับรถจักรยานยนต์เนี่ยจะมีจุดเดือดที่เท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่ายังไงก็เกินร้อยทุกยี่ห้อนะตอนนี้ควันเยอะมากนะฮะอุณหภูมิอยู่ที่76แล้วนะครับของ Honda นะฮะตอนนี้ล่อมา90แล้วนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะเดือดเลยนะฮะแต่ถ้าฟังจากเสียงเนี่ยมันเหมือนว่าใกล้ๆจะมาแล้วล่ะดูกันไปว่าจะไปเดือดที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ประมาณ 92.5.6 นะฮะฟองอากาศยังไม่มายังไม่มายังไปเรื่อยๆยังไปเรื่อยๆแต่ต้องแจ้งนะฮะว่าตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันจะ delay กว่าความเป็นจริงนิดนึงนะฮะอาจจะต้องบวกเพิ่มให้เขาหน่อยหนึ่งนะเดี๋ยวเราเอาแบบปุดๆเลยแล้วกันตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะเดือดแล้วยังไม่ซูซ่าอะไรเลยตอนนี้100นะฮะ100กว่าก็ประมาณนี้นี่101นะ เดือดแบบไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมยกก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้ดูว่าจริงๆมันต้อง delay ยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะเนี่ยผมยกออกมาแล้วจากเตานะความร้อนในเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันยังขึ้นไปเรื่อยๆเลยเห็นป่ะ แสดงว่ามัน delay อยู่นะเนี่ยออกจากเตามาแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อให้เขาหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์ที่เรามีเนี่ยมันจะ delay หน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูยี่ห้ออื่นกันต่อครับ อันนี้เป็นของแอมซอยนะฮะสีเหลืองๆเดี๋ยวลองดูอุณหภูมิกันนะฮะ ตอนนี้สตาร์ทกันอยู่ที่20กว่านะครับ ย้ำอีกครั้งนะเราถ่ายในห้องแอร์นะฮะ ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ 60 แล้วนะครับ ควันยังไม่ค่อยมาเลย ตอนนี้ควันเริ่มมานะฮะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 90 นิดๆนะฮะ 91 นะครับผม อย่างที่แจ้งนะฮะว่ามิเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ real time ขนาดนั้นนะฮะ มันก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆของมันนะครับ จริงๆเราเห็นช่องดังๆเขาก็ใช้ยี่ห้อนี้กันนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูกันว่ามันจะเดือดที่เท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องบวกลบกันนิดนึงนะฮะให้มันประมวลผลเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ตอนนี้ 94 นะฮะยังนิ่งๆอยู่นะครับ ดูจากกล้องบนน่าจะเห็นนะว่ามันก็นิ่งๆของมันอยู่ 95 แล้วนะฮะ 96 แล้ว 97 ก็ยังนิ่งๆอยู่ 100นะฮะ100ยังไม่เดือดเลยเดือดพอดีแล้วนะฮะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้ว แต่แบบไม่ได้เดือดแบบจริงจังอะแล้วเรามันฟู่ฟ้าก่อนนะ102อ่ะเริ่มมาอยู่ที่ประมาณ 103 นะฮะเดี๋ยวโฮไว้ก่อนปึ๊บของแอมซอยประมาณอยู่ประมาณ 103 แต่จริงๆมันต้องรอให้มันประมวลผลนิดนึงก็ประมาณ 103 105 แล้วกันนะ เอาออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูยี่ห้ออื่นกันต่อครับ ตัวที่3นะฮะอันนี้เป็น Motul Motocool นะครับสีเหมือนแอมซอยเลยสีเหลืองนะฮะเพราะว่าเราก็เพิ่งจะเห็นสีแอมซอยเหมือนกันว่ามันเป็นสีเหลืองอ่ะตัวนี้ก็สีเหลืองเดี๋ยวเทเข้าไปก่อนอ่ะใส่หม้อไป น้ำยาคล้ายๆกันเลย ป๊าบแบบนี้ปุ๊บนะฮะแล้วเราก็ขึ้นเตา เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าตัว Motul Motocool เนี่ยจะมีจุดเดือดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่ขวดนะฮะของตัว Motul Motocool เนี่ยก็จะมีบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยเขาเดือดได้ประมาณ 135 ขึ้นไป ไม่รู้จริงหรือเปล่าแต่อาจจะจริงก็ได้นะครับเพราะว่าต้องอย่าลืมย้ำอีกทีหนึ่งว่ามิเตอร์เนี่ยมันประมวลผลช้านิดนึงนะฮะมันน่าจะต้องบวกขึ้นไปจากที่มันแสดงผลอีกนิดนึงนะ ในวิดีโออาจจะไม่รู้ว่าจริงๆเรานั่งรอมานานแล้ว เปิดเท่าเดิมนะแต่มันขึ้นช้ามากเลยตอนนี้ 73 แล้วนะฮะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 91 92 นะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะมีฟองอากาศขึ้นมานะฮะยังไม่เดือดนะครับ ตอนนี้ 93 แล้วนะฮะเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะสำหรับ Motul นะครับก็ยังนิ่งๆอยู่นะฮะตอนนี้ 95 แล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วแต่ยังไม่เดือดนะไม่รู้ในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ตอนนี้มันเริ่มจะมีอาการแล้วไปที่100แล้วครับยังไม่เดือดยังไม่เดือดอีกนิดนึงอีกนิดนึงขอแบบปุดๆเลยนะ จริงๆก็เริ่มเดือดแล้วเนี่ย ก็พอๆกันต่อไปก่อนปื๊ดประมาณนี้สำหรับ Motul อยู่ประมาณ 103 จริงๆมันต้องประมวลผลช้าอีกหน่อยนึงนะไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกันเราก็ติดต่างว่าบวกไปอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะก็ประมาณ100กว่าๆ100ต้นๆนะครับเดี๋ยวดูอันสุดท้ายกันที่จะเป็น Motul แบบต้องผสมนะฮะ ต่อมานะฮะอันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้ว Mocool ต้องผสมน้ำเราจะผสมตามอัตราส่วนที่เขากำหนดนะครับก็คือ1:20นะฮะน้ำยา1ส่วนนะฮะแล้วก็น้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดอีก20ส่วนเปิดออกมาเจอเลยนะฮะน้ำยาสีม่วงๆไว้เฮ้ย1:20เวลาเราเททุกครั้งเนี่ยมันจะประมาณ400 ml นะเราจะต้มไปเท่าๆกันทุกครั้งนะฮะ1:20เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้สักประมาณ20 ml เองเหรอทำไมมันน้อยจังวะอ่ะเทไปก่อนให้ได้20 ml นะฮะ อ่ะประมาณนี้20 ml 1:20ถ้า20 ml คูณอีก20เท่าก็จะเป็น400 ml ใช่เหรอวะ <laughs> มันผสมน้อยจังวะคือจริงๆขวดนึงอ่ะมันผสมได้เยอะนะมันเหมาะกับพวกรถยนต์ด้วยนะครับแต่ผสมให้ได้400ก่อน ไม่ใช่แม่งเดือดเป็นน้ำเปล่านะเว้ยเฮ้ย อ่ะเขาว่าอย่างนี้ก็อย่างนี้แล้วกันอ่ะตามกันไปผสมน้ำเรียบร้อยเทกลับเข้าไป ปืดเข้าให้เห็นไหม มันก็จะพอดีปริมาณที่เราต้มกันรอบเมื่อกี้เลยนะครับทุกๆครั้งทุกที่ยี่ห้อปริมาณเท่ากันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเดือดที่เท่าไหร่สีมันดูม่วงๆนะเหมือนอารมณ์ต้มน้ำอัญชันมาก <laughs> อัญชันใส่มะนาวสีอมม่วงๆมากเลยนะครับตอนนี้อุณหภูมิก็เรื่อยๆนะค่อยๆขึ้นไปนะฮะ อ่ะมาแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100 เดือดไหมนะฮะตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100นิดๆบวกลบนิดหน่อย ผมว่าบวกดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะดีเลย์อยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเท่าที่ทดลองมากันเนี่ยเรายกหม้อออกอุณหภูมิมันยังขึ้นเรื่อยๆอยู่เลยแสดงว่ามันประมวลผลไม่ทัน กับความเป็นจริงเท่าไหร่นะฮะก็เอาเป็นว่าทุกๆยี่ห้อเนี่ยมันก็เดือดเกิน100หมดนั่นแหละนะฮะทีนี้ว่าจะเกินได้เยอะแค่ไหนก็ตามที่เห็นแล้วกันนะยังไงก็เดี๋ยวไปสรุปกันครับ ก็จบแล้วนะครับกับการทดลองต้มน้ำยาหล่อเย็นนะฮะทั้ง 4 แบบนะครับ4ขวดที่เราเอามาให้ชมกันในวันนี้นะฮะส่วนเพื่อนๆจะเลือกยี่ห้อไหนไปใช้นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่งบประมาณแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยที่ให้ดูกันมาราคาก็ไม่เท่ากันนะฮะมีทั้งถูกบ้างแพงบ้างปนกันไปนะฮะแต่คุณสมบัติของเขาก็คือขยายหรือว่าเพิ่มจุดเดือดของระบบหม้อน้ำนั่นเองนะฮะทำให้เขาสามารถที่จะระบายความร้อนได้นานยิ่งขึ้นนะฮะอันนี้ก็เลือกใช้เอาละกันแต่แนะนำว่าทุกๆ2ปีนะฮะยังไงก็รบกวนเปลี่ยนกันด้วยนะฮะน้ำยาหล่อเย็นในห้องเครื่องนะครับผมโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนน้ำยาหล่อเย็นบางตัวที่เรามีขายเราจะทิ้งลิงก์ราคาดีไว้ให้ใน description ด้านล่างเช่นเดิมนะครับสำหรับเทปหน้าจะมีอะไรให้เราชมกันอีกนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ